แม่เข้าโรงพยาบาล พี่ม่วง
เรือไปพาย
เอาเรือพายไป
เอาเบาเอาเบา
ครับลูกเดี๋ยว
ไปรอบแรกแล้วมั้ง ไหนลงวะเนี่ย โอเคบ๊ายบายค่ะไปค่ะไปกับแม่
เดิน
จูงมือแม่ไว้ห้ามปล่อยมือแม่
นั่งเรือบื้นๆอุ้ย มีปลาไหมลูก
อย่าเอามือจับขอบนะลูกจับอย่างนี้นะคะ
นั่งเรือ น้องก้าวนั่งเรือ
กลัวไหมคะไม่กลัวไม่กลัวอยู่กับย่าไม่กลัว ตัวเล็กระวัง
มีคนด้วย อุ้ยมีคนด้วยลูก เห็นไหมน้องก้าวมีคนด้วย ใช่ตาหรือเปล่าเนี่ย ใช่ตาหนูหรือเปล่า
เขาหาปลา
เออเห็นหน้าคนดูเนี่ยเขาหาปลาหนูเห็นไหมลูก อุ้ยมีเสือด้วยลูก
เสือจะกินเขาอ่ะ ถอดไหม เออถอด
น้องก้าวนั่งเรือ อ๋อเรือลูกไม่ต้องกลัว ตกใจ ตกใจอ๋อ ปูนปูนลูกไม่เป็นไรอันนี้เรือลูก ปูนปูน
น่าจะมีโครงกระดูกเลยนะ ของตัวลิงตัวใหญ่
อุ้ยมีลิงด้วยลูกน้องก้าวครับมีลิงด้วยเห็นไหม
ใส่หมวกไว้ลูก
ลิงจักจัก
ไม่กลัวหรอกลูกมันเป็นของปลอม
เห็นไหมลิงอ่ะลูกลิงตัวใหญ่ ลิง ลิงเจ๊กเจ๊กนะ อ่า
ไม่กลัวลุงไม่กลัวอยู่กับย่าเพราะว่ามันจะมีอะไรโหด
ลิง
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ยงูอ่ะลูก ของจริงอันนี้ของจริง
เออ ไม่เอาเหรอ
งูของจริงอ่ะลูกงูเหลือม โอ้ยมีแคมป์ด้วย ตั้งแคมป์
เดี๋ยวรถ ดูแล้ว ช้าง
อุ้ยมีช้างด้วยลูกช้างน้องก้าวเห็นช้างไหมครับ
ของปลอมนั่นนะคะ มันไม่ใช่ของจริงลูกช้างไหมคะ ไม่ใช่ของจริงนะคะ
ช้าง
ปลอมนะลูกนะไม่กลัวนะคะ เขาหลอกเขาหลอก
ช้างเห็นไหมลูกชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
ช้างหลอกนั่นไง มันเป็นหินเลย
อืม
ไม่มีอะไรลูกไม่มีหนูยิ้มไม่ย้มยังไม่กลัวเลยมันเป็นของปลอมทั้งนั้นลูก
ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
เป็นของปลอมค่ะ ใช่ เสียงอะไรขึ้นฟ้า ไม่ของปลอม คนป่า มันเป็นเหมือน เดี๋ยวก็ได้ขึ้นแล้วกระเทียม ฮะหุ่นยนต์ไงคะเรียกหรือเรียก
อุ้ยมีคนป่าด้วยลูก
เขาโบกมือทักทายแล้วทักทายเขาหน่อยโอเค ก็หามาเที่ยว นี่ไฟไหม้หอม
อุ้ยมีกองไฟด้วยมีกองไฟด้วยลูก
เขาย่างอะไรอ่ะ โอ้เขาย่างอะไรอ่ะโอ้มีไฟ เออ อุ้ยแย่ แย่โอ้กลัวกลัวกลัวไม่กลัวของปลอมลูกของปลอม
อุ้ยงู งองูลูก งองู งองูใจกล้า
มันหลอกมันหลอก เห็นไหมเห็นไหม
งองูใจกล้า จอจานใช้ด
น้ำ
ี
จ้า มันไม่สามารถทำอะไรเราได้ ไม่กลัวหรอก กลัวทำไม มีอะไรอยู่ใต้น้ำเนี่ย หมูป่า
อุ้ยหมู นู่นน้องก้าวเห็นหมูไหมลูก หมู
เฮ้ยนี่แรดแรดแรด
หมูอุ้ยแรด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 กินแตงโมไหมลูก
นี่ไงแรดเราเห็น อันนี้ตัวปลอมเราเห็นตัวจริงมาแล้วใช่ไหมแรด
แรดกินแตงโม
เออ อืม กลัวไหม เออเขียดตรงนี้ อืม เออ
บ้าหอมบ้าหอม
ดูแตงโมลูกเบ้อเริ่มเลยเนี่ย เห็นไหมคะ
โอ้ยนี่มีคนโดดด้วย
อืม
บ้านคนลูก
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ลูก ไม่กลัวหรอก
อืมอะไรลูกหมู
มันเป็นของปลอม
เขาไม่ได้โดดหรอกเขาติดกับดักน่ะ
อุ้ยคนหัวทิ่มอ่ะลูกเห็นปะ มีหมาด้วย คนมันโดนกับดัก
นี่ยีราฟยีราฟรออยู่ข้างล่าง
โอ้ยยีราฟ
อันนี้ตัวปลอมเราเห็นตัวจริงมาแล้วใช่ไหม
โอ้ยนี่อะไรอีแร้งเหรอลูกนี่อีแร้ง เนอะอีแร้งเห็นนะลูก ยีราฟคอยาวเห็นไหมลูกเห็นว่า bye bye บอก bye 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 เขาเร็วลูก bye bye ยีราฟ
เอ้ยทำไมอีลาบินอยาก
แลบลิ้น
มา ลาย ตัวใหญ่ๆอ่ะ
นู่น bye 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 มาลาย bye bye
จะปลอมไหมโอ้ยน้ำหยด
อ๋อ ล่วงลงมาละล่วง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 
เออน้ำลูกน้ำ
เออ มีน้ำเท bye bye ยีราฟก่อนเอ้ยมาลาย bye bye น้องก้าวลูก
น้องดูคิงคอง